หนังสือสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตจิตอิ่มบุญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหนังสือธรรมะ ปีนี้เป็นเล่มใหญ่มากๆ เนื่องจากครูยุ้ยทำบุญแจกเป็นธรรมทาน คล้ายวันเกิดนะคะ ปีละครั้ง ปกติแล้วครูยุ้ยจะทำเล่มเล็กๆนะคะ แต่ว่าปีนี้จะเล่มใหญ่เพื่อให้สร้างอานิสงส์กับญาติโยม ผู้เฒ่าผู้แก่ที่สายตานะคะ ได้อ่านกันแบบชัดเจนเลยนะคะ มีทั้งคาถาเมตตาใหญ่ คำแผ่เมตตานะคะ เล่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะจัดส่งไปทางวัดโคราชนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะส่งไปทางวัดตามต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบทสวดนะคะว่ามีอะไรบ้าง แม้แต่มีคำอธิษฐานขอเบิกบุญด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็หวังว่าหนังสือที่หลายๆท่านได้ร่วมเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ก็ได้จัดส่งให้ และครูยุ้ยก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ จัดส่งไปทางวัดโคราช แล้วก็สถานที่วัดอื่นๆนะคะ กระจายบุญส่งต่อไปได้หลายๆที่นะคะ ก็จะมีรายชื่อนะคะ ที่ติดมากับในหนังสือด้วยนะคะ ว่ามีใครร่วมทำบุญบ้างนะคะ ก็สาธุอนุโมทนาจิตพระพุทธทุกท่านนะคะ แม้แต่การร่วมบุญในการเดินทาง แล้วก็จัดส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะ